เหรียญล้างป่าช้าวัดถาวรวรารามหรือวัดญวณ รุ่นแรกปี 2489 เนื้อทองผสม จัดสร้างในพิธีล้างป่าช้าที่วัดญวณ ด้วยในพื้นที่บ้านเหนือจะมีคนไทยเชื้อสายยวนและชาวจีนอยู่เป็นจำนวนมาก มาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน ที่จะมีฮวงซุยอยู่เป็นจำนวนมาก ในบริเวณใกล้เคียงวัดและในเขตสุสานที่มีมายาวนาน และเหมือนเป็นการส่งดวงวิญญาณสู่สวรรค์ โดยมีผู้คนร่วมงานมากมาย ทั้งเหล่าญาติพี่น้องและศิษย์ของวัดญวณ และได้ทำพิธีกำกับดวงวิญญาณ ให้มาช่วยผู้คนที่ตกทุกข์และเดือดร้อน เพื่อจากวิญญาณมาเป็นผู้จะได้สร้างบุญกุศล เพื่อเป็นหนทางหลุดพ้นและได้ขึ้นสวรรค์เร็ววัน พิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่ หลวงปู่เปลี่ยนวัดใต้ประธานพิธี หลวงปู่ดีวัดเหนือ หลวงปู่เหรียญวัดหนองบัว หลวงพ่อทรงวัดดอนตาเพชร พระอาจารย์โหพัดโรงเจท่าเรือเป็นต้น คนเก่าแก่เล่ากันว่า หลวงปู่เปลี่ยนท่านนำไปปลุกเสกที่วัดใต้ เมื่อท่านปลุกเสกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้นำพระชุดนี้ใส่เอาไว้ในบาตรแล้วนั่งสามล้อนำกลับมาคืนให้วัดญวณ พอสามล้อมาถึงหน้าวัดญวณ หลวงปู่เปลี่ยนท่านได้พูดขึ้นมาว่า เออ พระวัดญวณนี่ดีนะ ปีนบาตรกันดังกุกกักกุกกักอย่างกับปูไต่มาตลอดทางเลยเชียว จากคำพูดนี้เองทำให้คนที่ได้ยินข่าวต่างก็หามาบูชากันยกใหญ่ จนพระรุ่นนี้เป็นพระที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะนอกจากหลวงพ่อวัดใต้จะปลุกเสกให้แล้ว พระรุ่นนี้ยังมีประสบการณ์ให้กล่าวขวัญกันอยู่เนืองๆ ซึ่งเรื่องนี้ชาวเมืองกาญจน์รุ่นเก่าๆ สามารถยืนยันได้เป็นอย่างดี